สวัสดีค่ะมาพบกับกันกันนะคะ ในรายการ Pink Fairy รีวิวขนมค่ะ ค่ะคุณมีขนมกระดาษแปลกๆมารีวิวกันค่ะนั่นคือ นี่ค่ะ ขนมกระดาษมาเป็นกล่องเลยนะคะนี่ ใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่กว่ามือนี่ค่ะนี่ นี่ น่ากินใช่ไหมล่ะคะแปลกมากๆเลยนะคะมันยังไม่รู้จักเลยค่ะเนี่ย นี่นะคะ คุณยังไม่รู้เลยรู้จักเลยนะคะเนี่ย จนมาเห็นเนี่ยค่ะเพิ่งรู้ว่าเป็นขนมกระดาษ เรามาแกะกันเลยดีกว่าค่ะคุณยังไม่รู้เลยนะคะว่าข้างในเป็นอะไรค่ะ อะไรอะไรเอ้ยรู้แล้วค่ะข้างในเป็นอะไรแต่เป็นขนมกระดาษแต่ว่ายังไม่รู้เป็นแบบไหนนะคะ นี่ ตื่นเต้นเหมือนแกะพัสดุ ว้าว โอ้มันมาเป็นแบบเป็นแบบนี้เลยนะ ครบทุกรสเลยมั้งเนี่ยไม่ครบนะคะ อุ้ย มีของเล่นด้วย อุ้ยมีของเล่นอยู่ข้างในให้ด้วย ว้าวหมดแล้วนะคะ นี่มันเป็นขนมกระดาษที่แถมของเล่นนะคะ มีอยู่ สีเขียวสีชมพูสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองค่ะขนมกระดาษตั้งสีส้ม เรามาดูของเล่นกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากอันนี้ก่อนดีกว่า นี่นะ อันนี้มันเคยเล่นนะคะเล่นจนมันพังพังเพราะว่ามันพันกันเลยนะคะนี่ เราจะมาลองชิมขนมกระดาษกันเลยค่ะเริ่มจากสีชมพูก่อนนะคะ นี่นะ กลิ่นน่าจะรสสตรอเบอรี่เหมือนที่คนเคยรีวิวมาค่ะแต่แผ่นเล็กกว่านะคะนี่ อันนี้มันเอาไปแช่ตู้เย็นมาแล้วนะคะ <laughs> หักได้ดังมาก อืม ก็ขนมกระดาษค่ะ อันนี้มันหวานนะคะ อืมอร่อยค่ะ แต่หวาน หักไม่ได้ <laughs> มันอันเล็กค่ะ ต่อไปนะคะรสสีเขียวดีกว่าค่ะ นี่นะคะ แอปเปิ้ลหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะอันนี้ เออไม่ดังเลยค่ะ หวานหวานมากต่างกันที่กลิ่นนะคะ อันนี้จะสีชมพูจะหอมกว่า อร่อยค่ะ หวานหวานแต่ไม่ได้หวานมากค่ะ พอ ต่อไปสีฟ้าค่ะ กลิ่น ไม่ค่อยได้กลิ่นหรือว่ามันเป็นหวัดหรือไม่ได้กลิ่น <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เออ <coughs> แบ่งเหมือนครึ่งเลยอะ สีฟ้า รสชาติคล้ายๆสีเขียว <laughs> น่าจะเป็น น่าจะเป็น อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ รสอะไรไปแล้วอะไร ต่อไปสีเหลืองค่ะ สีสุดท้ายแล้วค่ะ นี่นะคะ ไม่ได้กินเลย ได้กินแค่สตรอเบอรี่ อู้อันนี้หักดังนะคะเนี่ย ไม่แบ่งครึ่ง รสชาติมันคล้ายๆกันหมดเลยค่ะ แต่ว่าสีชมพูนะคะจะกลิ่นหอมค่ะ ต้องขอขอบคุณร้านขนมกระดาษเจ้าประจำของเรานะคะ ที่ให้ขนมกระดาษเรามาเยอะเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ เป็นร้านที่ตั้งอยู่ที่แฟชั่นไอแลนด์นะคะ ศูนย์อาหารชั้นล่างค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ ถ้าค่ะเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากดูรูปร้านไปดูที่ Facebook Pink Fairy ที วี กันได้นะคะ ขนมเขาเยอะมากเลยค่ะ นอกจากขนมกระดาษก็มีขนมญี่ปุ่นอะไรอย่างนี้เยอะเลยค่ะ
สำหรับวันนี้
ขอลาไปก่อนละค่ะกับขนมกระดาษนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย